こんにちは、สาวน้อยです。สวัสดีค่ะทุกคนสาวน้อยนะคะ วันนี้สาวน้อยก็อยากจะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้านะคะ ที่ได้เรียนรู้มาจากพี่ช่างแต่งหน้าค่ะ คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้มีโอกาสไปถ่ายรูปที่สตูดิโอมา แล้วก็ได้รู้เทคนิคต่างๆมา ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนค่ะはい。先週私は撮影があって、メイクさんにしてもらったメイクがすごく気に入ったので、今日はそのテクニックをシェアしたいと思います。メイクは大切なポイントがみっつあります。それがまつげ、涙袋、そしてツヤチークです。ซึ่งก็จะมี สาม อย่างนะคะ ที่เป็น makeup point ที่เราจะมาสอนทุกคนวันนี้กันก็คือขนตา dolly eye แล้วก็แก้มฉ่ำๆค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว เห็นไหมแต่งตัวแบบ winter มาเลย เพราะฉะนั้นก็จะมาแต่งเป็นโทน cool ๆนะคะ ให้เหมาะกับช่วงนี้กันタイに冬が来ますので、冬の感じのメイクをしたいと思います。始めましょう。ไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะลงอายแชโดว์สีอ่อนไปที่ใต้ตาค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ เราจะใช้ palette นี้ค่ะ เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ ก็ลงไปเลยที่บริเวณใต้ตาเนาะ最初のステップは下まぶたに明るめのアイシャドウをのせていきます。このピーチの色を使います。จะใช้สีพีชแบบนี้นะคะ ทาลงไปเลย ประมาณนี้ และต่อมานะคะ เราก็จะใช้ดินสอ Dolly Eye นะคะ มาเขียน Dolly Eye กับเป็นสี Light Salmon นะคะ เขียนลงไปเลย แบบนี้そしたら涙袋ペンシルの明るい色を使います。หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ Eyeshadow Palette เดิมเลย เอาแปรงที่เล็กๆอย่างนี้นะคะ มาจิ้ม Eyeshadow สีเข้มๆค่ะ แล้วก็วาด Dolly Eye ของเราลงไปแบบนี้その後少しぼかしてから細めのブラシに濃いアイシャドウを取って涙袋の下に細めを入れていきます。こんな感じです。ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยทุกคน คือมันจะทำให้ตาเราดูโตขึ้นนะคะ ก็คือการเอาสีชมพูเข้มๆแบบนี้เนี่ย มาวาดช่วงสามเหลี่ยมใต้ตาอย่างนี้นะคะ ออกมาそして欠かさないのが目尻の下の三角部分です。目尻からこんな感じでラインを引いて、黒いピンクでこの三角部部分を埋めていきます。
ที่ขาดไม่ได้ก็คือ glitter นั่นเองค่ะทุกคน glitter มาทาตรงช่วงกลางตานะคะ แบบนี้เลย เพื่อให้แบบมันชัดนะคะขึ้นมา pop up เป็น dolly eye ที่ถูกต้อง ต้องมี glitter เท่านั้น涙袋の真ん中にグリッターを乗せますตอนนี้ dolly eye มาแล้ว ขนตาต้องมาบ้าง เดี๋ยวเราจะไปติดขนตากันนะคะ ให้ตาแบ๊วขึ้นขั้นตอนแรกก่อนที่จะติดขนตานะคะ เราก็ต้องดัดขนตาก่อน ピューラーでまつ上げますพองัดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาติดขนตากัน ซึ่งเราใช้แบบมีกาวในตัวนะคะ ของช่างเนี่ยเขาจะเป็นแบบจับช่อแบบติดทีละช่อเลย แต่ว่าของเราเนี่ยถ้าใช้แบบนี้ก็จะง่ายแล้วก็ติดได้เร็วมากเลยค่ะはい、私のつけまつげはこのタイプです。めちゃくちゃ便利だし、つけるときは簡単です。เราก็จะติดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอย่างนี้เลยนะคะ下からつけます。อันสุดท้ายこんな感じです。めっちゃ簡単でしょ？おすすめです。มันติดง่ายมากจริงๆค่ะทุกคนคือแนะนำเลยอันนี้จ้า完成เสร็จแล้วค่ะ เราไปปัดแก้มกันต่อดีกว่า私のチークの付け方はふたつチークを使います。ก็คือวิธีปัดแก้มของเรานะคะ เราจะใช้สองอย่างนะคะ blush on แบบฝุ่นแล้วก็แบบครีมนะคะเรามาปัดแบบฝุ่นกันก่อนเลย ยิ้มก่อนเราเราก็จะปัดไปที่บริเวณหน้าแก้มนะคะ แบบนี้笑顔をして頬骨を出しつける場所を見つけます。ใช้สีชมพูอ่อนนะคะ เพราะว่าเราแต่งเป็น cool tone 今日は cool tone したいからライトピンクの色を使います。จากนั้นนะคะเราก็จะใช้อันนี้มันเป็นครีม blush ที่ฉ่ำมากๆนะคะของเป็นสี Real Move นะคะ私はずっと欲しいからもらった時はめっちゃ嬉しいです。ก็คืออยากได้อันนี้มานานมากทุกคน แล้วก็พี่ที่สนิทซื้อให้มาเป็นของขวัญวันเกิดแบบดีใจมาก เราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ แทปไปที่ blush นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็ค่อยแตะลงไปที่หน้าแก้มค่ะこんな感じでやります。綺麗でしょ？สวยใช่ไหมทุกคนสีเนี้ย ชอบมากขอป้ายยาเลยแนะนำนะคะ หน้าฉ่ำแบบถูกต้อง และด้วยความที่เราจะแต่งลุคหนาวๆเนี่ย เราก็ต้องลงที่บริเวณจมูกด้วยนะคะทุกคนแบบนี้寒い感じになるために鼻にもつけます。
แบบนี้ทุกคนมันก็จะแบบ เฮ้ย หนาวขึ้นมาเลย ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับลุคของเราในวันนี้ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าทุกคนอยากเห็นคลิปแต่งหน้าสไตล์อื่นๆเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กด follow สาวน้อยไว้ด้วยนะこんな感じでメイクやり方でした。こういうメイク動画、他のスタイルを見たいなら、ぜひコメントしてください。そして、いいねとフォローを忘れずに。次の動画で会いましょう。เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย。